แรกที่อันนี้มาทีนี้ออกออกครับ
อ่า
ที่แม่ข้ามข้ามไม้ออกออกนะครับ แล้วก็อัน
อืมอันอันนี้ใช่ไหมออกมาดูเดินมาดูมาเล่าให้ฟัง
ครับ อันนี้อัน อันนี้ออกครับ
ตรงนี้ออกใช่ไหม
อันนี้ดวงดวงตัวแรกนะครับ แล้วได้ที่ตีนี้ออกครับ
ที่เตินเนี่ย
ครับอันบนอันอันบนนี่ยังออกด้วยครับ
อ๋ออันบน
อันบนอันที่ในห้องครับ แล้วก็ติด ติดไว้ทางบนก็ยังออกด้วยครับที่ที่หัวหน้าที่ทางบนนู้นนะครับ
อ๋อทางบนยังไม่ออก
บนยังออกด้วยครับอันนั้นนะครับ
สวิตช์มันอาจจะ
ก็รอมันถ้าเรามาชาเต็มที่มันให้จะออกนะเนี่ยครับ อย่างอันเนี้ยครับ อย่างเนี้ยครับ อย่างที่ดวงมันติดต่อ
ดวงร่มนี้ออกใช่ไหม
ครับนี่ออกครับนี่ออกครับ
เออมันได้รับแสงดี
เนี่ยเข้าวันนั้นเข้ามาผมมาบ้านมันออกนะครับ
เป่งเลยใช่ไหม
ตอนแรกนะครับ
เตินนี่นะเตินบันไดนี่นะ
ครับ ครับครับครับ
ตรงเตินนี่เนาะ
ดำใดนะครับแล้วดวงโดยสองพูดมันหมดเนี่ยครับ ให้รอรอมันชาติมันชาติติด
เออ เออลองดูเดี๋ยวเราขึ้นไปดูมันอาจจะสวิตช์มันอาจจะไม่สนิท
โอ้นะครับ
มันติดพร้อมกันมันน่าไม่น่าจะมีปัญหา
ผมก็ว่าคนแรกเนี่ยออกพูดเดียวกัน
แต่เขามีใบรับประกันอยู่
ครับผม
ปีหนึ่งก่อนมันรับประกันให้
ครับครับ
ถ้าไม่ดีมันรับเปลี่ยนคืนอ่ะมันชดใช้มันมีใบรับประกันอยู่
มันน่าจะ คล้ายๆกันนะครับคล้ายดวงนี่ที่คิดนี่อะไร
อ๋ออะไร
มันเหมือนอัดมันมันก็เข้า
อ่ะลองไปชี้มุมนั้นดิ อ่า อ่ะชี้ตรง ตรงมุมไหนข้างบนเหรอ ตรงที่ตัวบนไม่ออกสรุป
ตะบนตะบนครับ มันน่าจะออกคู่เดียวกันนะครับเนี่ย
เออเอาว่ามันน่าจะสวิตช์ตัวสวมมันอ่ะ มันอาจจะไม่แน่นเดี๋ยวขึ้นไปดูเนาะ ไปขึ้นไปดูด้วยกันไป ขึ้นไปดูติดพร้อมกันไม่น่าจะมีปัญหาได้ตัวเลขนี้ออกอยู่ไหมตัวเล็กๆเล็กๆนี่นะตัวติดก้อนเขาเลยนะ
ตัวนี้ตัวนี้ออกครับตัวนี้ตัวนี้ ตัวบนนี่ออก ครับครับตัวบนนี่ออก
นี่นะตัวเล็กๆนี่นะนี่นะ
ครับตัวนี้ออกครับอ๋อตัวตัวแรกตัวนี้ตัวนี้ออกครับตัวตัวบนตัวนี้ออกครับตัวบนบนนี่หมอเดียวครับตัวบนบนครับ
ออกใช่ไหม อ๋อ
บนนี่หมอเดียวครับ
อ๋อตัวนี้มันรับแสง
ก็รอจนกว่ามันเนี่ยมันมันชาติเข้าถึงที่มันไม่ให้ออกอย่างนั้นเนี่ยครับ
เออลองดูไปขึ้นไปดูสวิตช์ข้างบนไป ไปดูด้วยกันอาจจะได้ดูให้ ตัวนั้นกับมันแสงได้รับแสงดีข้างบนเอาว่ะ
ว่านักเก่งนี่พอๆกันนะครับ
เออมันชาร์จพร้อมกันน่ะ
แต่มันมันมัน มันมันน่าจะนี่นะครับ
ขั้วอาจจะไม่แน่นไปขึ้นไปดูขั้วไป
ครับ
ไปสวมดูขั้วดูใหม่ สวมขั้วมันอาจจะไม่สนิทพอ นะนมเส้นเอากินเหียเด้อ มาให้เส้นน้ำยา ไปลองไปดูขั้ว อาจจะไม่แน่น ไปขึ้นไปดู ตัวนี้ออกใช่ไหมตัวเตินเนี่ย
ตัวนี้ออก
เมื่อแรงมาออกเลยใช่ไหม
ออกครับ
อ๋อขอถ่าแล้วเป่งไหม
ใช่ครับ
เป่งสุดนี่เลยเหรอ
ครับ
อืม
ตัวนี้ตัวนี้นี่ออกเลยครับตัวนี้ครับ
เออเดี๋ยวลองดู
ตัวนี้ครับ
สวิตช์มันอาจจะไม่แน่น
นี่ครับ
ขั้วมันอาจจะไม่แน่น
ครับ
แล้วตั้งแต่ที่แรกเลยก็ยังไม่ออกเต้าอย่างนี้ใช่ไหม
ครับครับ อันนี้ออกอันนี้ออกตั้งแต่น้ำนะครับอันนี้ครับออกตั้งแต่
ขั้ว ขั้วมันอาจจะไม่แน่น
ครับ โอ้โหนะครับ
เดี๋ยวมาเด้อเดี๋ยวมาเด้อ ขั้วมันอาจจะไม่แน่นค่ะ มันมีระบบมันอยู่นี่เขาอาจจะกดตัวใดตัวหนึ่งเคอไว้ก็ไม่รู้ นี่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 สวิตช์ แน่แน่ตัวนี้ ขั้วมันอาจจะไม่ไม่สนิท อืมลองเสียบใหม่
มาเสียบขั้วไปถูกครับนะครับ
อ่า ไปลองเสียบขั้วใหม่ เห็นไหมวิธีละ ถ้ามันไม่ออกมามากดขั้วในใหม่นะ
ครับขั้วบนนะครับ
เออแล้วก็กดตัวนี้ นี่มันอาจจะเคลื่อไว้นี่นี่นะตัวนี้เล็กอยู่นะ
ตัวน้อยนะครับ ครับ
ลองมามีแมปมีแมปมันดูนะ
ครับ
มันอาจจะไปหยุดตัวมัน หยุดการทำงานมันเนาะ
ครับ
เด้อ เอาว่ามันน่าจะไม่มีปัญหาเพราะมันติดพร้อมกัน
ไม่ปัญหาเพราะว่ามัน แดดได้นะครับแดดนะครับ
เออแดดตรงนั้นนะสูงสุดอ่ะจงจั่วบ้านมันน่าจะดีกว่าเขาอ่ะ
ครับครับ ครับ
มันอาจจะขั้วนี้ไม่แน่นลองดูแมลงหำกำเนาะ
ครับ
อืมดีแต่ถ้าออกนี่เป่งเลยเนาะ
ครับครับครับเป็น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 นะครับ
ตัวนี้ก็เป่งใช่ เป่งถึงเส้นนี่ไหมฮะเป่งถึงเพไหม
ครับผม ครับเป็นเป็นอย่างที่ครับมันพอ
เออ โอเค
อันนี้บ่ได้อันนี้มันออกผมว่ามันน่าจะออกพวกเดียวกันนะครับ
อืมมันให้ออกพร้อมเดี๋ยวลองดูแมลง
ครับครับมาเลยผมมาพอพร้อมกันนะครับ
อืม
มันน่าจะคล้ายๆอันรูปนะอันน้อยนะครับรูปพูดนะครับที่ที่เอาน้อยตีให้ใหม่ครับ
เออเออ
มันออนเอาน้อยออน
แงนมานี่ก็ได้แงนมึงอยากให้แสงไปทางนู้นก็แงนมา แงนมาทางนี้ก็ได้
ครับเอาอันจะพอจะครับครับ
หรือให้มันมาที่เตินหารกันก็ได้ เออแบ่งกันอย่างนี้ก็ได้
ได้ได้ถึงนี่ถึงจะพูดครับ
เออหารกันแบ่งกันให้มันลงบันไดให้มันไปทางนั้นพ่อง
ครับครับครับ
อ่าแล้วแมลงก่อนดูแหมกำ
ครับครับผมเขาเรื่องของพ่อไหมครับ
แล้ววันหยุดเดี๋ยวอาให้พัฒนาที่ ที่ธรณีสงฆ์
เอาที่ท่านครับ
เออที่เหลือนะเห็นตุหรือว่าเนนเพิ่นพัฒนาอยู่เคยท่าน
อ๋อครับ
เดี๋ยวให้ทำเพิ่ม เดี๋ยวให้ตังเนาะ
อ๋อครับ ครับครับ
ได้บุญเนาะได้กุศลด้วย
วันวันไหนวันที่ด้วยครับ
เออวันติดก็ได้เนาะวันนี้หยุดก่อน
วันวันวัน วันไหนวันวันไหนครับ
วันนี้วันศุกร์
วันศุกร์เสาร์ผู้ครับ
เสาร์อาทิตย์สองวันเนาะ
ครับ
เอาให้ตังร้อยหนึ่ง เนาะ มันไม่เยอะเพราะเพิ่นทำเกิงหนึ่งละ
เกินนึงนะครับ
เออเหลือทำเกิงหนึ่ง
ทำเกินเนี่ยครับ
เออเพิ่นทำแล้วไปเกิงหนึ่งละเหลือทำเกิงเดียว
ทำเกินเนี่ยครับ
เออบกอย่างเพื่อนนั่นนะเด้อ
อ๋อครับ
ให้หนึ่งร้อยจะได้มีตังค์ซื้อกับข้าว แล้วเงินซื้อใช้สิทธิ์ซื้อหรือยัง
นะครับผม
ที่พี่ภัยอ่ะ
อ๋อก็ซื้อแล้วครับ
เออซื้อ
ซื้อของกินมากินไม่กินนะครับ
เออนั่นแหละใช้เหี่ยเด้อ ใช้กำห้าสิบกำละร้อยก็ได้นะ
อ๋อ
เออ อีกหน่อยก็คงจะได้อีกอยู่
อ๋อ
ใช้เท่าที่ได้ก่อนเนาะ
อ๋อครับเอาอันนี้เอาแล้วคือทำอะไรครับที่ที่ที่มันพูดครับวันเสาร์นะครับ
พูก เออสองวัน
สองวันครับ
เออถ้าแล้ววันไหนก็ได้สองวันให้ร้อยหนึ่งแล้วแต่เองบริหารเวลาเองแต่เท่ากับเหมาอะร้อยหนึ่ง
อ๋อ
มันเหลือเกินนึง
เกินหนึ่งครับ
เอาไปดูแล้วเออ
อ๋อเกินหนึ่ง
เพราะเนนเปิ้นเปิ้นโบะแล้วเกินนึง
อ๋อข้างข้างข้างเกินหนึ่งครับ
เออเหลือเกินนึง
เอา
เนาะโอเคเนาะจะได้บุญได้เงินด้วย
ครับผม
เงินไม่ใช่ปัญหาแต่ได้บุญด้วยแล้วก็ได้เงินด้วย
อ๋ออันนั้นอัน
เอาก็ต่างทำบุญนั่นแหละเด้อ
อันพูดไปเลยครับพูดครับพูดได้ครับ
พูดก็ได้แต่เอาอุปกรณ์ที่เอาเด้อ
ครับ
โอเคครับอ่ะกินข้าวเนี่ย
ครับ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 
ไปเดี๋ยวค่อยมาดูแมลงแมลงมัน
เดี๋ยวผมไปพอได้ มันมันมันทำไปแล้วคือนะครับ
เออทำแล้วเกิ่งหนึ่งละไปดูแล้วเอาดูมาละ
ครับเกินนะครับ อ๋อครับ
เหลือไม่เยอะ
ครับผม
เหมือนเราไปซ้ำให้เปิ้ลอ่ะ
อ๋อสามเปิดนี่นะครับ
เออซ้ำให้เปิ้ลช่วย
เขาก็ทำเขาทำใช้ประคำเกินนี่นะครับ
เออช่วยเปิ้ล
อ๋อครับ
เนาะช่วยท่านพระครูท่าน เปิ้ลไทยให้เนนมาทำเนาะมันเคอค้างอยู่ท่าน อ๋อโอเควันนี้พักก่อนเอาขึ้นมาดูมาถามดูว่ามันออกหมดใด
ครับผมครับ
แต่นี่ออกแน่นอนเนาะ
ครับของนั่นนะครับนี่ครับ
เออนี่ใช้ได้อีกหนึ่งอัน
ครับครับ
ดีละดีละเป่งเลยเนาะ
อ่าเป็นนะครับ
เป่งถึงบันไดเลยถึงเพเลยเนาะ
ครับผมครับ
อ่ะโอเคไปเอาไหมรบกวนแล้วเอาลงไปละ
ครับ
ไปลงไปละขอบคุณครับ
ครับ
เออ โอ้ดีดีเนาะได้แส